แล้วเดี๋ยวเราก็ไปสามารถศึกษาจากในกลุ่มของ Facebook ตัวนี้ก็ได้
เชิญคุณบุญเรือนมาที่นี่เลย
ครับ นี่นะฮะก็ตอนนี้ก็คือจะนำเสนอเกี่ยวกับท้องถิ่นของบ้านต้นน้ำเป็นเกี่ยวกับบ้านต้นห้างพัฒนาก็ห่างจากนี่ประมาณ2 กิโลครับเนาะก็ไม่เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นบ้านใกล้เคียงกัน สำหรับข้อมูลของบ้านต้นห้างนะครับก็ ลักษณะโดยทั่วไปนะครับก็อยู่
บ้านต้นห้างนะฮอฮอนกฮูกไม่เอกสระอางองู
ต้น ครับผมต้นห้างพัฒนานะครับ
อูดังเห็นไหม
ครับผม ก็ สำหรับบ้านต้นห้างครับสำหรับพื้นที่ในตำบลบ้านค่าครับเนาะส่วนใหญ่นะฮะก็สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 500 ถึง 1,000 เมตรนะครับ แล้วก็ป่าไม้พวกนี้นะฮะก็จะมีพื้นที่ของหมู่บ้านประมาณ 2,500 ไร่นะฮะของท้องถิ่นบ้านต้นห้างนี่นะครับ
1,500
ก็เขตส่วนใหญ่ก็ติดต่อระหว่างเขตป่าสงวนและเขตป่า อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ ตอนนี้นะ อาณาเขตติดต่อก็ ป่าแม่สุยทิศเหนือนะฮะทิศใต้ก็กับบ้านทุ่งโจ้
มันโต
ครับผมตะวันตกบ้านอาทิตย์ตะวันตกกับบ้านทาปาดุกจังหวัดลำพูน เพราะว่าเป็นบ้านต้นน้ำนะฮะ สำหรับทิศตะวันออกก็ติดกับบ้านค่ากลางก็คือถัดจากบ้านค่าหลวงของเราเนี่ยนะฮะ สำหรับครัวเรือนทั้งหมดก็มีประมาณ270ครัวเรือนประชากรทั้งหมดประมาณ870คนนะฮะ เป็นหญิง460แล้วก็ ผู้ชายนะครับ460ผู้หญิง410คนนะฮะ สำหรับอาชีพส่วนใหญ่โดยภาพรวมนะไม่ว่าจะเป็น ภายในตำบลเลยก็ว่าได้ครับเนาะอาชีพส่วนใหญ่ก็ เกษตรกรรมนะฮะเช่นข้าวโพดมันสำปะหลัง ถั่วลิสงแตงโมยางพารา อาชีพเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงปลาไก่พื้นเมืองและอื่นๆก็เป็นเฉพาะ อาชีพเสริมเห็ดนะครับหรือหาของป่าขายตอนนี้ครับ อันนี้คือเห็ดนะครับผมได้ถ่ายเก็บไว้คือ
นั่นลูกคนที่ราชภัฏนะ
ทางเหนือของเราเนี่ยนะครับ
เชิญมานะ
มีทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างที่สมบูรณ์เห็ดตัวนี้นะฮะเขาเอาไปขายกันทีละ รถกระบะนะฮะไม่ใช่น้อยนะฮะนี่นะครับ เห็ดก็เป็นเห็ดลมเห็ด ท้องถิ่นครับพี่ครับ
เอาหลานสาวมานั่งก่อน
เป็น
มีเก้าอี้เตี้ยๆตั้งนอกให้มันก็เอามาละ นั่งมานั่งฟังคนรุ่นใหม่ เชิญนั่งเชิญนั่ง
นี่นะครับผมก็มีหลากหลายเลยนะฮะ
เก้าอี้นั่งนั่งหัวโต๊ะเลยครับผม
สำหรับเห็ดนะครับ
เดี๋ยวเห็ดช้าๆเพราะผมสนใจเรื่องเห็ด
อ๋อ นี่นะครับ เห็ดที่เรามีตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะเยอะนะฮะท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นห้างหรือว่าตำบลบ้านค่าเรานะฮะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดลมเห็ด บ้านผมเขาเรียกเห็ดน้ำม้อยครับเห็ดประมาณนี้นะฮะ เห็ดมันเป็นเห็ดในเฉพาะท้องถิ่นภาคเหนือของเรานะครับ ชาวบ้านเขาไปขาย
ปลูกเพาะได้ไหมคะตรงนี้
แต่ตรงนี้ผมทางการวิจัยไม่น่าจะ เพาะหรือไม่ได้ครับเพราะว่ามันเห็ดของเห็ดป่า
ขึ้นเองขึ้นเอง
ครับผม ขยายพันธุ์เพราะว่ายัง เคยมีคนทดลองแต่ยังเพาะไม่ได้นะฮะ
คือไมซีเลียมมันเดินถึงจุดหนึ่งก็ประมาณหัวซี่ไม้ขีดแล้วมันก็ฝ่อ
ครับ
มีเห็บเพาะ นะฮะเห็ดป่าที่มีราคา ไอ้พวกนักวิชาการเกี่ยวกับ พวกนี้พยายามทำเอาทั้งดินแหล่งดินอุณหภูมิไปจับ
ครับ
พอทำแล้วไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะฝ่อไมซีเลียมฝ่อไม่สำเร็จถ้าสำเร็จเนี่ยรับทรัพย์ละ
ต่อเลยครับ นี่นะครับพี่ ประมาณรถกระบะเนี่ยเขาไปขายกัน ก็รวมกันมีทั้งหน่อไม้มีทั้งความหลากหลายเลยครับเนาะมันจะเป็นอะไรเห็ดนะ
เอาไปก็
ก็สำหรับ พื้นที่บ้านต้นห้างหรือว่าก็พอๆกับตำบลบ้านค่าเราครับเนาะ สำหรับการเดินทางก็ประมาณ38กิโลห่างจากตัวเมืองลำปางนะฮะก็ทางหลวงหมายเลข1157ครับผมสายทะเลาะห้วยเป้งที่เรามานี่ก็เป็นแผนที่บริเวณตำบลบ้านค่านี่คืออบตนี่บ้านค่า เราก็น่าจะอยู่โซนประมาณนี้ครับเนาะห่างกันนะที่เราอยู่ตอนนี้ พี่ก็สังเกตดูส่วนมากจะเป็นพื้นที่ภูเขาไปเยอะเลยฮะรอบๆนี่สถานที่สำคัญของหมู่บ้านนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญครับไปลองสักการะดูก็เป็น องค์พระพุทธรูปนะครับก็บ้านเราขุดเจอเมื่อประมาณ 2,300 ปีแล้ว ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน ก็องค์พระเจ้าศิลานะ แล้วก็มีตำนานหลากหลายเลยครับก็ลองเวลาอาจจะสั้นเลยครับก็ลองคร่าวๆกันนะครับ สำหรับเริ่มแรกที่เกี่ยวกับฝายเนาะนี่อาจจะเป็น ข้อมูลครับที่ผมได้รวบรวมมาก็เริ่มแรกนะ ผมก็ได้มองถึงปัญหาของสภาพชาวบ้านนะฮะแล้วก็ประกอบกับคิดที่จะทำแล้วเรามีความตั้งใจว่าจะทำ เพื่อชุมชนอะไรสักอย่างหนึ่งจากที่เราได้รับการศึกษาหรือไปศึกษาในระดับที่สูงกว่าชาวบ้านบางคนนะฮะ ก็ได้เริ่มสร้าง แนวร่วมและปลูกจิตสำนึกและตระหนักให้เห็นความสำคัญของป่าต้นน้ำมากขึ้น ประกอบกับ มีจิตอาสาที่จะทำเพื่อส่วนรวมนะฮะได้มองเห็นจุดเด่นของป่าเรา
เดี๋ยวตรงนี้ขอแทรกนิดนึงมงคลนี่เป็นคน เกิดที่ไหนอย่างไร
ผม ปกตินะฮะแต่ก่อนเลยนะฮะผมเป็นคน
เอา
บ้านค่าเนี่ยนะ
บ้านค่า
แต่พ่อกับแม่เขาหย่าห่างกันแล้วผมไปอยู่ในตำบลอีกตำบลหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอดีแม่กลับ มีสามีใหม่ที่บ้านเดิม
อืม อืมอืม
ก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่
กลับมาอืม
ครับผมก็อยู่ประมาณ10 กว่าปีนะฮะ
อืม
แล้วก็ได้มองเห็นว่าอ๋อทำไ
อืม
มเราเป็นคนในท้องถิ่นนะครับก็อยากจะพัฒนา
อืมอ๋อ แล้วช่วงที่ได้ไปเรียนราชมงคลด้วย
ครับผมครับ
ตอนมัธยมนี่เรียนที่ไหนประถมมัธยม
ก็มัธยมก็โรงเรียนในท้องถิ่นก็เป็นโรงเรียนบ้านแม่คือตำบลเอื้อ
อ๋อเขาเรียนในท้องถิ่นนะฮะ
ครับผมเริ่มต้น
แล้วก็ไปเรียนราชมงคลและแต่ เกิดจิตสำนึกนะเรียกว่าจิตสำนึกแล้วกันนะจากที่เราก็จะให้บอกว่านี่เป็นเด็กหนุ่ม คนรุ่นหลังครับเชิญเลยครับ
ก็ที่บอกสภาพปัญหาของชุมชนเนี่ยนะฮะที่ก็ดูสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่ถนนหนทางครับเนาะ ความลำบากของชาวบ้านนะฮะนี่ก็คือ ฤดูฝนที่เรายังได้รับผลกระทบต่อนะครับซึ่งบางครั้งหน่วยงานทางภาครัฐเขามาไม่ถึง ตำบลบ้านค่าเราอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดลำปางแต่ว่าเป็นอำเภอที่แบบ เป็นตำบลที่แบบถือว่ายังการสนับสนุนยังไม่ทั่วถึงนะฮะประมาณนี้นะ นี่แหละครับสภาพพื้นที่ ขนาดบ้านต้นน้ำยังขนาดนี้ฮะแล้วพี่ลองคิดดูบ้านปลายน้ำจะขนาดไหน
นี่คือน้ำท่วมใช่ไหมอ๋อ
ครับผมน้ำท่วมในสภาพพื้นที่ทุ่งนา
อืมอืมอืม
นี่คือปัญหา
อืม
ที่นี่ผมก็ถ่ายมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้ฮะ
อืม
ก็อยากจะให้
เดี๋ยวตาไปมหาน้องๆอยู่ตอนนี้นะ
นี่แหละครับ นี่แหละครับลักษณะ
อืม
ชุมชนนะอำเภอเมืองนะครับ ขอย้ำ
อืม
นี่นะฮะ ก็อย่างที่บอกคิดที่จะทำก็มีโอกาสได้ไปนำเสนอให้กับผู้นำชุมชนแล้วก็คณะกรรมการเริ่มแรกนะฮะ นี่นะ จากวิชาวิชาหนึ่ง ก็เกิดแนวคิดจุดประกายขึ้นฮะหลังจากที่นำเสนอแล้วปุ๊บมันก็เกิดคำถามตามมาว่า เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เด็กเมื่อวันซืนมันจะทำอะไรมากใช่ไหมฮะ ก็ เก็บไว้ในใจเขาเนาะก็เริ่มทำมาโดยที่แบบ เราทำที่ผลงานเราไม่ได้เน้นที่คำพูดนะฮะ ก็จากนั้นปุ๊บก็ได้ปรึกษาทางคณะอาจารย์นิกรแล้วการของคนมีเครือข่ายจัดเวทีระดับชุมชนระดับเล็กๆขึ้นนะ ก็มีทั้งนายกอบตคนเดิมเนี่ยนะแล้วก็รองปลัดอบตแล้วชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับครั้งนี้ อาจารย์ดร.สุวรัตน์ครับที่ มหาลัยราชภัฏลำปางนะ นี่แหละ ก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะ นี่แหละครับ ที่ว่าจุดเด่นตอนนี้คือ จากที่ทำปุ๊บผมก็ได้คิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อชุมชนใช่ไหมฮะ ก็ได้คิดว่าบ้านเราเป็นบ้านต้นน้ำน่าจะทำฝายชะลอน้ำหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรวมเป็นจุดหนึ่งเพื่อจะรวม ชาวบ้านให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าจะนำร่องอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ทำคือฝายชะลอน้ำแบบฝายจระเข้
ที่เรียกว่าเราเป็นบ้านต้นน้ำเนี่ย
ครับ
ต้นน้ำมาจากไหนภูเขาหรือ
ต้นน้ำคือมาจากภูเขานะเหมือนกับที่ผมบอกที่เหนือนะ
ใต้ดินหรืออะไรยังไงขอฉายภาพตรงนี้นิดนึง อืม
ติดกับบ้านท่าปลาดุกเป็นภูเขาล้อมรอบนะไม่มีบ้านอื่นก็คือเป็นบ้านสุดท้ายของอำเภอเมืองเป็นบ้านต้นน้ำเป็นบ้านตาน้ำนะครับ
อืม อืม ตาน้ำเลยอืมโอเค
ครับผม นี่แหละก็สำหรับฝายชะลอน้ำที่เราทำนะฮะ ก็เป็นฝายแบบ จระเข้ครับเนาะพี่ๆก็ยังคงไม่เคยเห็นนะฮะ
อืม อืม
ก็ฝายแบบนี้ก็ ขึ้นอยู่กับลักษณะตามภูมิประเทศนะฮะซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เขาได้ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษว่าฝายแบบนี้จะคงอยู่ได้นานนะฮะ
อืม
แล้วก็ประกอบกับท้องถิ่นครับเนาะว่า
อืม
ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่านะครับแบบนี้นะก็ เป็นห้วยน้ำแม่สุยและน้ำแม่ค่อมนะฮะเป็นต้นน้ำของน้ำแม่ตุ๋ยเป็นสาขาย่อยของแม่น้ำวัง
อืม
นะฮะตรงนี้นะฮะนี่ก็คือลักษณะของฝายชะลอน้ำแบบจระเข้ ตัวนี้ก็คือเป็นหิน ข้างหลังนี่คือเป็นหาง ประโยชน์ของฝายตัวนี้ก็หลากหลายเลยนะฮะก็คือ ฝายชะลอน้ำแบบจระเข้ฮะ ก็คือยังมีที่นี้ที่เดียวครับคือเวลาเราโดน แรงน้ำปะทะนะครับ ฝายตัวนี้มันก็จะไม่ล้มมันก็จะมีหางคอยรองรับนะฮะ เวลาน้ำโจกมามันก็จะไม่เป็นโพรงหรือ ฝายก็ไม่แตกกันแล้วประโยชน์นะฮะนี่นะครับนี่คือฝาย2ชั้นนะครับ ตรงหลังนี้คือมันเป็นบ้านต้นน้ำใช่ไหมฮะ ที่เราได้จากนี้ก็คือการขยายพันธุ์ปลานะฮะ คือเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพคือการขยายพันธุ์ปลาแน่นอนนะฮะ ฤดูฝนปลาย่อมมาขยายพันธุ์ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมี สิ่งกีดขวางตามธรรมชาตินะครับตรงนี้ สำหรับฝายลูกแรกที่เริ่มทำนะฮะก็มีอยู่3คนที่เมื่อกี้ผมได้คุยนะครับก็มี พ่อคนหนึ่งครับผู้อาวุโสก็ประมาณสัก60กว่าเนาะแล้วก็เด็กอายุ12แล้วก็มีผมคนหนึ่ง ซึ่ง3คนนะฮะ อำนาจหรือว่าการ สนับสนุนอะไรมันย่อมไม่มีใช่ไหมครับก็คือเป็นกำลังบุกเบิกหรือว่ากำลังนำร่องนะฮะตอนนั้นนะฝายชะลอน้ำ เนี่ยครับทำกันอยู่3คนนะฮะ
อืม
เนี่ยนะครับ
คำว่าฝายจระเข้นี่เป็นฝายแบบดั้งเดิมที่ชาวบ้านทำมาก่อนใช่ไหม
ครับผม
ทำไมเขาเรียกจระเข้เพราะมันมีหัวมีหางอย่างนั้นเหรอหรือยังไง
ครับผมมันมีหางนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันหางมันจะ
คด
คอยเหมือนหางจระเข้นะเวลาไปไหนมันก็จะไหลไปตามน้ำได้ประมาณ
อืม
นี่คือพ่อนะครับ
อืม
ที่ถือว่าเป็นป่าชาวบ้านด้วยครับตรงนี้ ซึ่ง ผมขออนุญาตคุยเกี่ยวกับที่ว่าฝายแรกได้ไหมครับที่ว่าน้ำคือที่ผมทำครั้งแรกนะฮะ มันก็จะมีแบบคนที่เห็นดีด้วยไม่เห็นดีด้วยครับเนาะหลังจากทำปุ๊บได้ประมาณเดือนหนึ่งก็มี มอดไม้หรือว่าคนที่อาชีพหลักของชาวบ้านเขาคือการตัดไม้ทำลายป่าเขาก็ไปแบบ ไปขังไปปล่อยฝาย ตัดไม้ให้ไหลตัวน้ำล่องกับน้ำประมาณนี้ครับ
อืม
นี่ก็คือความแบบน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่างนะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำแต่ก็มีบางกลุ่มที่เขา อยากจะยังไงครับบน
อาศัยน้ำเพื่อพา
ครับผม เป็นประโยชน์ส่วนตัวด้วยครับเนาะครับเป็นการตัดไม้ทำลายป่า
ซุงเรื่อยไปอืม
จากนั้นก็หาแนวร่วม ก็พาเพื่อนที่ราชมงคลมานะฮะประมาณ 7-8 คนก็มาเที่ยวป่า มาหาของป่า มาเที่ยวมาเล่นศึกษาระบบนิเวศอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมก็คือทำป่าชะลอน้ำก็เป็นฝายลูกที่2นะฮะตรงนี้ นี่นะครับก็ครั้งแรกมันอาจจะไม่สวยเพราะว่าข้อมูลหรือว่าการเตรียมการอะไรความพร้อมเราก็ไม่มีครับเนาะก็เลยเอาตามมีตามเกิดไปก่อนนะฮะ ตรงนี้นะ จากนั้นชาวบ้านก็เริ่มตื่นตัวกันนะว่าทำไมเด็กเขาไปทำอะไรกันในป่าไปทำอะไรกันเนี่ย ชาวบ้านก็เริ่มสังเกตก็ชุมชนเริ่มมีบทบาท หลังจากชุมชนมีเริ่มบทบาทปุ๊บผู้นำก็ได้เริ่มทำ เริ่มที่จะทำนะฮะก็มีกลุ่มจิตอาสานะตอนนี้คือเราทำด้วยใจไม่มีการจ้างนะฮะทำด้วยใจจริงๆครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เด็กคนนี้ก็อายุ9ขวบ9ขวบก็มีส่วนร่วมอยู่นะครับซึ่งอาจจะเป็น เยาวชนของชาติในอนาคตนะ ก็คือการปลูกจิตสำนึกของเราสร้างจิตสำนึกให้ เยาวชนรุ่นใหม่ของเรานะ นี่แหละครับ จากนั้นปุ๊บก็มีโอกาสผมก็ได้มีโอกาสอาจารย์ก็แนะนำเขาได้ไปประชุมแลกเปลี่ยน การเรียนรู้ การจัดการน้ำณมหาลัยราชมงคลลำปางนะครับก็มีหลากหลายครับได้ไปนำเสนอข้อมูลเหล่านี้นะฮะ ก็ครั้งแรกก็ไม่ work เหมือนนี้ก็มีผู้บริหารระดับสูงครับแล้วก็มีคณะอาจารย์จากหลายๆหน่วยงานเขามาเห็นเขาก็แบบเกิด ยังไงครับเกิดความสนใจเขาเนาะอยากจะเรียนรู้นะฮะ ก็พยายามติดตามแล้วก็ศึกษาเพิ่มนะ จากนั้นต่อมาก็ ชวนเพื่อนนักศึกษาจากราชมงคลเข้ามานะฮะนี่นะครับเอารถมอเตอร์ไซค์มากันนะ ตอนนั้นงบไม่มีผมได้มาอยู่300ผมไปขอทางชุมชน ได้มา300กว่าบาทก็มาทำแกงกินกับปลานะครับก็อร่อยกันนะมีประมาณอยู่17คนนะเงิน300พี่ลองคิดดูนะ17คนนะฮะ น้ำก็ไม่มีก็อาศัยเอาน้ำบ้านกับน้ำที่ซื้อก็แจกเพื่อนๆไปนะ นี่แหละครับ นี่ครับมันเป็นความสุขคนนี้ก็มาจากเชียงรายนะฮะคนนี้จากอำเภองาคนนี้แม่ฮ่องสอนคนนี้จากเชียงใหม่ จากสถานที่นะฮะ นี่นะครับมีแต่รอยยิ้ม นี่ซึ่งจากการที่เราไม่ได้วางแผนนะอุบัติเหตุไม่ย่อมเกิดขึ้นซึ่งที่ผมมาก็เพื่อนก็ได้รับอุบัติเหตุโดนไม้ทิ่มแทงก็เย็บประมาณเกือบ2เข็มลองคิดสภาพดูนะฮะซึ่งผมเป็นคนนำเข้ามาครับเนาะแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบก็ผมก็ชะลอแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งนะฮะก็ถือว่ายัง สู้ๆถอยๆช่วงนั้นแต่ก็มีแรงใจจากคณะอาจารย์นะอาจารย์นิกรก็ให้กำลังใจก็เริ่ม สู้มาฮึดสู้มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ ก็จากนั้นปุ๊บชาวบ้านเขาเห็นว่าเราทำกันอย่างจริงจังปุ๊บเริ่มแรกที่3คนใช่ไหมครับตอนนี้ เราทำประชาคมหมู่บ้านแล้วว่าชาวบ้านเขาเห็นดียังไงนะครับ ซึ่งในที่ประชุมคณะกรรมการแล้วชาวบ้าน นะครับก็มติที่ประชุมก็คือนี่แหละครับอย่างที่เห็น ได้มติที่ประชุมคือเราอยากจะทำนะฮะก็คือทำฝายชะลอน้ำตอนนี้ชาวบ้านเขาก็มีการจัดหมวดหมู่เข้าไปนะฮะมีอยู่12หมวด แบ่งเดือนหนึ่งมี4อาทิตย์3 4 12ก็อาทิตย์หนึ่ง3หมวดนะเข้าไปแล้วสลับกับพวกนักศึกษาในจังหวัดลำปางก็จะเริ่มเข้ามาสร้างฝายตัวนี้นะฮะ ก็จากนั้นอีกก็มีโอกาสได้ไปนำเสนอหรือแสดงความคิดเห็นกับประชุมเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้การจัดการ ป้องกันภัยพิบัติลุ่มน้ำวังหน้าห้อง ประชุมราชาธิบดีนครลำปางนะก็ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาเปิดงาน ก็หลากหลายเลยนะฮะ นี่แหละครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันนะ ชุดนี้นะครับเป็นชุดการนำ ร่วมนะฮะการนำร่องนะฮะส่วนรวมของฝายชะลอน้ำนะฮะนี่นะครับชุดแกนนำนะฮะนี่คือหางมันนะฮะ ที่ว่าหางจระเข้เนี่ยนะพี่ ก็คือเศษไม้ตามไม้ไผ่ไม้อะไรประมาณนี้เรามาทำเป็นหางนี่คืออดีตผู้ใหญ่บ้านนะฮะชุดแกนนำที่เราทำนะ ชุดนี้ก็ไม่มีค่าจ้างนะเราไปด้วยใจนะด้วยจิตอาสา นี่แหละครับความสามัคคีก็จะเกิดจากคนเล็กๆที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ ครับผม
ถ้าฝนตกหนักพอไปพอ
ครับผมนี่แหละครับฝายชะลอน้ำแบบจระเข้ซึ่งฝายตัวนี้นะฮะมีมีดเราก็ทำได้แล้ว แล้วก็มีใจนะครับกับข้าวไปหาในป่าก็ได้ครับ นี่นะฮะ นี่ครับอาหารที่หาในป่านี่ครับพี่
ปลาอะไรครับ
ก็เป็นเจ้าพวกปลาซิวปลานี่คือปลาท้องถิ่นเหมือนกันนะปลา
สร้อยปลาซิว ปลาโป๊กปลาซิว
ครับผมนี่เขาเรียกว่าปลา กั้งนะ
ปลากั้งฮะ
ครับผมนี่คือผักกูดนะ
อ๋อ
ผักกูดนะ
ผักกูดครับผม
ผักกูดผัก
เป็นเฟิร์น
ผักกูดผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก
ครับผมนี่เป็นอะไร
ยังใช้ต้มสด
นี่ครับที่ชาวบ้านเริ่มมีการจับมาดูเข้าไปใช่ไหมพี่ครับ นี่นะฮะจากทำประชาคมปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านเขาก็หวังว่าเราจะได้น้ำเพิ่มขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นนะก็คือการจัดการของชาวบ้านน้ำบริเวณนี้เราสามารถกินได้นะเพราะว่าไม่มีสารเคมี คือเป็นน้ำต้นน้ำนะ เนี่ยครับชาวบ้านก็เริ่มเห็นส่วนเข้าไปจากคน3คนที่ผมบอกตอนนี้มันมาจะเป็น10เป็นร้อยเพิ่มขึ้นนะฮะนี่ก็คือคุณตาในชุมชนของยังมีส่วนร่วมอายุก็ประมาณ60-70นะครับ นี่ก็คือเยาวชนที่เริ่มมีบทบาท นี่แหละครับ ก็ความสามัคคีในชุมชนเกิดความสามัคคีครับเนาะก็ เดี๋ยวแบบความยั่งยืนก็จะเกิดใช่ไหมถ้าความสามัคคีเกิดก็คือ ก็นำเอาพระราชโอวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือการระเบิดจากข้างในสู่ภายนอกเราทำให้เขาเห็นก่อนแทนที่เราจะเอาคนข้างนอกเข้าไปทำนะ ตอนนี้ก็คือคนข้างในระเบิดมาก่อนนะ ตอนนี้นะ นี่ก็ จากนั้นปุ๊บก็ได้ไปปรึกษากับคณะอาจารย์ในมหาลัยว่าตอนนี้ผมอยากจะทำแบบเนี้ยซึ่งที่ว่าไปประกอบกับศึกษาดูงานจากที่อื่นครับเนาะไม่ว่าจะเป็นห้วยห้องไคล้บ้านสามขาสถานที่ดังๆในต่างๆของ จังหวัดลำปางหรือต่างจังหวัด นะฮะก็มีโอกาสได้คิดว่าเราน่าจะทำที่บ้านเราบ้างบ้านเกิดนะฮะก็เริ่มทำนี่ก็เป็นยานพาหนะเนี่ยคณะผู้นำกล่าวต้อนรับนักศึกษา นี่ครับสภาพพื้นที่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ อาจารย์ให้ความรู้แก่นักศึกษาก็นักศึกษามาประมาณตอนนั้นประมาณอยู่150คน ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะตอนนี้นะครับแบ่งกลุ่มให้น้องๆนะตอนนี้เนี่ยครับชาวบ้านก็เริ่มคุกคีกับนักศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอาจจะเป็น ประสบการณ์บ้างเพราะว่าบางครั้งเราเรียนในห้องเรียนมันไม่สามารถที่จะ รู้ลึกหรือว่ารู้ไปหมดนะครับตอนนี้ก็ เนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดกันความสามัคคีกับชุมชนนักศึกษาชาวบ้านมันก็เกิดขึ้นนะ นี่นะครับเนี่ย นี่คณะอาจารย์นะครับ นี่ก็ผู้นำหมู่บ้านครับกล่าวว่านี่ความสำเร็จ ก็คณะอาจารย์ที่มาก็ถือว่า มีใจมาแล้วระดับรองศาสตราจารย์อะไรประมาณนั้นนะครับก็มีหลายๆคณะอาจารย์นะหลายท่าน จากนั้นปุ๊บก็ได้มีโอกาสเป็น วิทยากรที่มหาลัยราชภัฏลำปางเกี่ยวกับหินตั้งหอยสังลุ่มน้ำบอนก็ได้ไปนำเสนอแสดงความเห็นให้กับนักศึกษาที่ราชภัฏลำปางนะ ก็ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ ให้ประสบการณ์บ้างนะครับแลกกัน ต่อมาอีกก็มีประชุมความร่วมมือทางวิชาการในสถาบันนะเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำมเนชั่นนะครับก็มีอธิการมหาลัยมาเปิดงานนะแล้วก็ให้คำปรึกษาหรือแลกเปลี่ยนกันคิดกัน เนี่ยนะครับ ครับก็ อยู่มาอีกธกส.ก็เริ่มเห็นความสำคัญของชุมชน ก็มีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและโครงการธกส.อาสาพัฒนาชนบทก็มีการส่งเสริมให้ชุมชนเป็นแบบหมู่บ้านแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ แล้วก็มีสจ.ไพศาลนะเป็นประธานในพิธีครั้งนั้นนะก็มีหลายหน่วยงาน มีทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ร่วมปลูกต้นไม้นี่ครับ นี่คือโครงการครับนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ธกส.นะ นี่ครับ นี่แหละครับเด็กประมาณป.5 ป.6 นะซึ่งความถ้าปลูกฝังเด็กขนาดนี้พวกผมเชื่อว่าถ้าสมมุติเขาโตขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสังคมหรือว่าเศรษฐกิจอะไรก็จะลดน้อยลง แล้วก็ประชุมถอดรหัสถอดบทเรียนนะฮะเกี่ยวกับการจัดการลุ่มน้ำบอน นี่ก็แต่ละชุมชนที่ว่าจะเอาเป็นหมู่บ้านนำร่องคือบ้านต้นห้างตอนนี้ก็ถือว่าติด1 ใน 5นะจ๊ะครับ ใน 5 ที่จะนำร่องของลำปางเรานะ ก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคือมีการถอดบทเรียนกัน ก็ ตอนนั้น ที่ราชภัฏลำปางนะครับก็ได้ร่างความร่วมมือบันทึกระหว่างจังหวัดลำปางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเครือข่ายคนรักสิ่งแวดล้อมเครือข่ายเอกชนทุกภาคส่วนนะสถาบันพัฒนาชุมชนภาคเหนือองค์การมหาส่วนจังหวัดลำปาง ก็ได้ร่วมร่างนะครับว่าเราจะทำ ร่างความร่วมมือนะจ๊ะ นี่นะครับนี่ก็คืออธิการมหาลัยราชภัฏลำปางเขาเป็นประธานเนี่ย ก็มีผู้บริหารจากไม่ว่าจะเป็นองค์กร นายก ของสถาบันทุกสถาบันในจังหวัดลำปางความร่วมมือ เนี่ย จากนั้นอีกก็ประชุมประชาคมหมู่บ้านครั้งที่2ที่ผ่านมาวันที่1ก็จากที่ครั้งแรกที่เราเห็นใช่ไหมครับก็คนในชุมชนก็ไม่กี่คนตอนนี้เราก็ได้เริ่มมีเครือข่ายคือ เจ้าคณะตำบลนะครับ ก็มีตำรวจ
วันที่ 26
ครับผมมีทั้งอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะฮะหัวหน้าแล้วก็คณะอาจารย์วิทยาลัยพยาบาลนักศึกษาพยาบาลและอาจารย์ที่ราชมงคล ตลอดจนผู้ใหญ่บ้านนักศึกษานักเรียนนะ
26ที่หนึ่งเขาไปทำกิน
ครับผมวันที่26นะ นี่คือหัวหน้าธกส.
เจ้า อันที่หนึ่งเป็นทาง
อันนี้ก็ชาวบ้านก็มีการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันในที่ประชุมนะครับเพราะว่ามติส่วนใหญ่นะเราเคารพเสียงส่วนใหญ่ว่าครับเนาะเพราะว่าถ้าใครมีอะไรก็สามารถไปเสนอในที่ประชุมได้ นี่ก็จากนั้นก็นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชินีนครลำปางก็ได้ไปศึกษาดูงานที่ บ้านแม่เลื่อนนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นน้ำหมักนะครับถ้าพี่มีโอกาสก็ลองน้ำหมักสมุนไพรนะลองมีโอกาสไปศึกษาดูครับเพราะว่าก็ยังเป็นจุดเด่นของ หมู่บ้านด้วยนะพี่ เนี่ยนะฮะ นักศึกษาพยาบาลก็สนใจกันใหญ่เลยครับ นี่แหละครับ จากนั้นเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานักศึกษา ราชมงคลล้านนาลำปางนะก็ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนและก็ตลอดจนถึงชาวบ้านนะครับก็ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำนี่ก็คือการเดินทางนะฮะพี่สังเกตดูนะครับ บางครั้งถนนนะครับมันจะลำบากแต่ใจมันไปถึงนะ จริงครับเนี่ยฮะสภาพเนี่ยแออัดเราก็ไปกันนะเนี่ยครับ คนจะเป็นร้อยนะ100 200เราข้ามน้ำนะข้ามภูเขาไปไม่มีทะเลครับ
อืม
นี่นะครับนี่ก็คือลักษณะฝายที่เราทำเป็นฝายค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะ เนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานก็ให้ความสำคัญครับเนาะก็มีบทบาท ชาวบ้านความสามัคคีเนี่ย นี่ครับจาก2คนก็3คน4คนเพิ่มมากขึ้นนี่ก็คือเด็กเยาวชนของชาติเรา
เดี๋ยวตัดตรงนี้นิดหนึ่ง ทำไมเดี๋ยวนี้มันจึงมีการกระแสสร้างฝายเยอะ และในอดีตเนี่ยฝายจำเป็นไหมทำไมฝายจึงเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้ พูดทั่วไปเลยนะว่าฝายแมวบ้างฝายเล็กฝายจระเข้อะไรเนี่ย
คือครับผมคือเป็นแบบนี้ครับในอดีตประมาณปี 51ที่ผ่านมาครับเนาะก็คือชุมชนบ้านต้นห้างหรือบริเวณ ทิศเหนือเนี่ยครับมันมีการชะละล้างของน้ำท่วมครับเนาะคือสะพานขาดเราตัดจากโลกภายนอกเลยนะฮะ พี่ลองคิดดูนะคือบ้านต้นน้ำนะยังขนาดนี้ครับแล้วบ้านปลายน้ำจะขนาดไหนซึ่งปลายปี54ปุ๊บ ก็เห็นปัญหากันเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะก็เป็นการจุดประกายที่อยากจะทำ
มันตรงนี้ฮะผมกำลังถามถึงเหตุปัจจัย ว่าแสดงว่าที่น้ำมันไม่อยู่หรือมันต้องชะอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะว่าป่าไม้ถูกทำลายใช่ไหม
ครับผม
นะฮะเหตุปัจจัยอยู่ตรงนี้นะทำให้น้ำมันไหลแบบไม่มีอะไรเป็นพนังกั้นไม่มีตัวยึดโยงก็เลยต้องมาทำฝาย ที่จริงแล้วเนี่ย ฝายนั้นเป็นมิติที่สองนั้นมิติแรกเนี่ยต้องรณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ย รักษาป่าใช่ป่ะ รักษาพืชอะไรทั้งหลายนะฮะอันนี้ที่น้องๆเขาเหนื่อยกันเนี่ยเพราะว่า ไอ้คนที่ตัดก็ตัดอ่ะพวกเราต้องเห็นกระบวนการตัดไม้ทำลายป่านะมันโหดสุดๆอย่างที่อาจารย์นิกรว่าต้นไม้ต้นหนึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ย70 ปี50 ปีที่มันจะสามารถเป็นกำแพง ธรรมชาติได้แล้วมันช่วยให้ทำให้เกิดพืชต่างๆแต่พอเราตัดน้ำก็เลยไม่มีอะไร ซับไว้เนี่ยทำฝายก็ต้องเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกนะ ที่ผมดูเนี่ยตรงข้อสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยฝายเนี่ย ทำไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เป็นกระแสครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ อีกนิดนึงครับว่าเมื่อก่อนที่ว่าบ้าน จากบ้านต้นน้ำก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ ขนาดวงล้อเกวียนนะครับ ก็ถือว่าแล้วก็มีนายทุนตาม